สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Joy of Farming กันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นด่านที่ 31 กันนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเริ่มเกมเนี่ยต้องไปอัปเกรดก่อนนะ มันมีร้านใหม่ละตอนนี้เป็นเบเกอรี่ แค่ครีมเมื่อกี้แม่งก็ล่อทำให้คีไม่ได้ถ้วยนะ แต่ในคีไปเล่นนอกรอบมา ได้ลูกขาวมาละ แต่ด้วยการเสียเวลาเดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยนะ ที่กันมาละ ภารกิจในวันนี้นะครับก็คือขายต้นข้าว 15 แป้ง 2 ครีม 2 เบเกอรี่ 1 จัดไป
Mm-hmm.
แม็กซิมัมเลย อันนี้จะเป็น 133 อ๋อ เริ่มต้นมาเป็น 3 ก่อน อัพก่อนเลย ลางสังหรณ์ไม่ดี เดี๋ยวเข็ดเหมือน EP ที่แล้ว
Okay.
แล้วก็อันนี้ จริงๆ ถ้าไม่ต้องขายก็ เอาเป็น1อ่ะ เป็นในนี้ก่อนได้ เป็นถุงก่อน เป็นถุงน่าจะ work กว่า นี่ตั้งไว้ก่อนเลย มันเป็น feel แบบว่าเราไม่ต้องรีบได้เลย นี่มันทำถุง3ได้เลยนี่หว่า หรือว่าเกมอาจจะสื่อให้หนองเคทำแบบนั้นก็ได้นะ ใครจะไปรู้ว่างั้นแหละทำเลย แล้วแค่ขอดูหน่อย
Okay.
ครีม คือแค่ต้องทำครีมด้วยแล้วโรงงานอยู่ไหน โรงงานทำครีม อ๋อ อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน เคก็เยอะงาน จริงเริ่มต้นมาต้องทำข้าวอันนี้ บอกเลยว่า อาจจะซวยนิดนึง แต่ว่าเริ่มต้นอะขาย2ได้ เคเชื่อว่าลูกเด็กเคจะต้องเร็วกว่า ใช่ไหม เออ ไม่จริง โอ้หลับไปแล้วหนึ่งอัตรา ไม่นะ Sleeping Man คุง กว่าจะปลุกตื่นได้ลำบากจริงๆ ครีมมันต้องซื้อไข่ไปด้วย ไข่แม่งชิ้นก็ชิ้นละ110 บาท โคตรแพงเลย
Okay.
โอเค
Okay.
ตอนนี้ก็คือรออย่างมีความหวังนะทุกคน จากการคำนวณของน้องเคแล้ว เราจะทำการปล่อยล็อตไปก่อนนะ ก็คือขายตัวแป้งเนี่ยไป2แล้วก็อีกแป้งหนึ่งอ่ะจะเอามาทำไอ้นี้ละ มาทำตัวครีมกัน เพราะว่าเงินจะมีเหลืออยู่ประมาณ700กว่าบาทกับอีกเศษพันกว่าบาทนะจ๊ะ เป็นไงอัจฉริยะ ไม่เชื่อหรอกขายไป2อันแม่งก็ล่อไป 2,000 ละ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ เล่เข้ามาจ้า เล่เข้ามา ลูกค้าวิ่งเลยจ้า วิ่งวิ่งต้องการตังจ้า <laughs> โลแม่ค้าแล้วแม่จ้า <laughs> Oh my god สวย
Okay.
ขาดไต10 บาท แต่มันไม่ใช่ปัญหา เฮ้ย เดี๋ยวเป็นปัญหาละ มันต้องขายข้าวด้วยนี่หว่า เคก็ เอ้ย เดี๋ยวนะ
<sighs>
แล้วก็ซื้อไข่มา เนี่ยหลังจากนี้สบายละ หรือว่าทริคในการที่ทำให้ speed เร็วขึ้นก็คือเราต้องมานั่งทำพวกของยากๆก่อนมาแล้วค่อยไป speed ของง่ายๆ ต้องทำครีม2แน่นอน
Okay.
เนี่ยปลูกไปก่อน
Hmm.
ถ้าเกมมั่วๆทรงก็ได้อยู่พอดีเลย เบเกอรี่นี่คือใช้อะไรวะ ต้องมีตังก่อนนะทีถึงจะรู้พอดีเคบัฟฟาโลของจริงเลย เคจำสูตรไม่ได้ <laughs> เคจำสูตรไม่ได้เหมือน EP ที่แล้วที่ไม่รู้ว่าครีมมันต้องใช้ตังค์ซื้อนี่ด้วย แต่ว่าเคไปเช็คในตารางขายแล้วมันไม่มีพวกไอ้นี้เว้ย มันไม่มีแบบวัตถุดิบเลยต้องซื้อเพิ่ม ซึ่งหนองเคมั่นใจว่าหนองเคนั่นจะไม่ผิดพลาดนะจ๊ะ เดี๋ยวเคลียร์กันนี่ก่อนไอเนี้ย2ล็อต
Okay.
โอ้แย่แล้วเคขายผิด เคลืมว่าแป้งเคทำครบไปแล้ว อาจจะช้าเล็กน้อยถึงปานกลาง โดยหนองเคเอง แต่ตอนนี้ speed ได้ละ เพราะว่าถ้ามีเงิน 3,000 คิดว่าน่าจะเหลือเศษมานั่ง up ขายอะไรประมาณนี้ ที่จะ speed สต็อกละ
Okay. Okay. Okay.
ไหนสูตรคือยัง อ๋อใช้แค่แป้งเหรอ easy
Hmm.
ไปได้เวลาแล้ว โอ้แต่ไม่ได้6นาทีอะเคเป็นโรคอยู่
Hmm.
หรือว่าเราควรทำไอ้นี้ก่อนวะหรือว่าเราควรทำไปต้องไม่เราต้องขายครีมไปถูกแล้วแต่แป้งไอเคเผยนี้ถ้าแป้งไม่เผลออ่ะมีจริงๆน่าจะเร็วเลย หรือว่ามันต้องทยอยขายตัวข้าวไปเรื่อยๆวะ ข้าวเราต้องทยอยขายแล้ว
Mhm.
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวคือเคลียร์กับไอ้เบเกอรี่ไปก่อนนะเพราะว่าตังค์บ่มี ลูกค้าลาบลูกค้าลาบลูกค้าลาบ
Okay.
ไม่ได้โล่ทองเลยอ่ะ ถ้าโล่เงินนี่น่าจะ7 นาที 30ไหม โอ้ my god 7 นาที 30จริงด้วยทุกคนน่าจะ work นิดนึงอ่ะตึงอะตึงตึงไม่ใช่ work ตึงเลยแหละ เล่นกับลุงเฟรมลุงเฟรมต้องเร็วกว่านี้นะครับ อย่างน้อยขอโล่เงินมาจิบจิบหน่อยละกันพอดีว่าไม่อยากจะ top form นะไม่อยากจะ triple no โล่นะจ๊ะ <laughs> เล่นเกมนี้มาโอกาสได้โล่ทองของเคมันต่ำเตี้ยเล่ดินมากเลยทุกคนฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ชิ้นละ 5,000 อัพสต็อกคือนะเดี๋ยวเลย
Mhm.
อันนี้ขายไปอันหนึ่ง ใช่แล้วก็ซื้อ เอ้าไม่พอ เบเกอรี่เบเกอรี่เบเกอรี่เอาเงินมาเอาเงินมา
Okay.
รวย อ๋อบอกเลยว่าตอนนี้ speedrun ละ อ๋อมันต้องแบบไอ้นี้ก่อนแน่เลยคือแบบว่าเราต้องแบบไอ้เนี้ยเว้ยคือแบบว่าเราต้องมานั่งขายเบเกอรี่ให้ได้ก่อนเราถึงจะได้แบบแต้มเยอะๆบอกเลยว่า cast เกมนี้จบเมื่อไหร่ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับในอนาคตมีแผนจะมา stream เก็บโล่ทองแน่นอนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับโฟ ฮึบทำบึกฮึบจำบึก อย่าร้องไห้แม่งไม่จานไม่จ๋าแม่งเอ้ยไม่ได้โล่เลยโดนโล่สาม triple เลยมึงก็ยังเลย เดี๋ยว speed แล้วกันจะได้เร็วขึ้นอันนี้ วิ่งหน้าวิ่งหน้าวิ่ง วิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่ ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ กอบลินจ๋ามาเร็วๆลูกกาก็ตื่นตายมาเร็ววิ่ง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 โอ้โหเลยสร้างออเดอร์เฮ้ยเดี๋ยว 12ขาดอีก3โอ้ my god เจ็บนี้อีกนะ เจ็บนี้ไม่ ลืม โอ้ my god บอกเลยว่าเลทจะจัด <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งนานอย่างน้องงุยอยู่ โดนไม่ละ อ่านมา10 นาทีแล้วมันนานมากเลย <laughs> มุ้งแง ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เคนะด้วยนะครับยังไงก็เคนะขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย